ตอนนี้เราอยู่ที่ Command Prompt นะคะ เราจะไปใช้งาน Jupyter Notebook นะคะ เราทำการติดตั้งเรียบร้อยนะเราก็สามารถที่จะเรียกใช้ Jupyter Notebook ได้เลย รันค่อนข้างช้านะใน Windows เราก็จะไปทำงานที่ localhost นะคะ ที่พอร์ตหมายเลข 8888 เครื่องนี้อาจจะมี Windows รุ่นเก่า มันก็เลยรันช้านะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาทำการเรียนรู้ Dataframe นะคะ Dataframe คืออะไรนะคะ ก็อยากจะยกตัวอย่างนะคะ โดยใช้ตาราง Excel เนี่ยประกอบการอธิบายนะคะ Dataframe มันก็คือตารางแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้การทำงานเพื่อเขียนโปรแกรมกับตารางเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องรู้จักคอลัมน์นะ คอลัมน์ก็คือในเซลล์ในแนวตั้งนะ อย่างเช่น name นะคะ ก็จะมี Joey Peter นะเป็นข้อมูลนะคะ หรือคอลัมน์ age นะคะ ก็จะมี หมายเลข 25 กับ 22 เป็นข้อมูล เพราะฉะนั้น Dataframe เนี่ยนะ มันจะมี ชื่อคอลัมน์ได้อีกด้วย นะคะ ซึ่งก็ถ้าเรากำหนดชื่อให้มันนะ อย่างเช่นตารางเนี่ยเรากำหนดชื่อ name กับ age ให้นะคะ มันก็จะมีชื่อของคอลัมน์ คือ name กับ age นั่นเองนะคะ ทีนี้ในการอ้างอิงในแต่ละแถวนะคะ ของ Dataframe เนี่ยนะคะ แถวแรกนะ แถวแรกหมายถึงแถวที่มีข้อมูลนะต่างๆเนี่ยนะคะ มันจะถูกอ้างด้วยเขาเรียกว่า index นะคะ index เนี่ยเป็นตัวชี้นะคะ เป็นหมายเลขชี้แถวว่างั้นเถอะนะคะ ก็คือเลข0แล้วก็เลข1นะคะ ทีนี้ในการสร้าง data frame นะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำนะ ก็คือเราจะต้องทำการ import panda เข้ามานะคะ การ import นะคะ เราเขียนว่า import panda นะ ก็คือเราจะใช้ ตัว package panda นะคะ as pd คำว่า as pd ก็เหมือนกับว่าเราตั้งชื่อเล่นให้มันนะ ทุกครั้งที่เราจะทำงานกับ package panda เนี่ยนะ เราจะอ้างอิงผ่านตัวแปร pd นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะ เราอยากที่จะ สร้างนะคะ ตัว เราจะสร้างตัวข้อมูลนะตัว Dataframe ขึ้นมาใหม่นะคะ วิธีการสร้างของเขาก็คือ ก็ต้องกำหนดชื่อนะคะ ของ Dataframe ขึ้นมานะเสร็จแล้วก็ เท่ากับนะคะ แล้วก็ เรียกใช้ Panda Package จุดนะคะ Data Frame นะคะ นี่ก็คือ คำสั่งนะที่ ทำการสร้าง Dataframe ชื่อว่า df ขึ้นมา ทีนี้เราอยากที่จะกำหนดข้อมูลนะคะ ก็คือเราอยากจะใส่ข้อมูลในแถวเนี้ยเข้าไปนะในแต่ละแถวเนี้ยนะคะ จริงๆมันก็มีหลายเทคนิคในการทำนะอย่างเช่นเราอาจจะสร้าง list ขึ้นมานะ list ก็เป็นอีก ชนิดข้อมูลหนึ่งนะคะที่เก็บค่า เรียงลงไปนะเสร็จแล้ว อีกอันนึงเราก็สร้าง list อีกอันนึงนะเสร็จแล้วเราก็ค่อย กำหนดนะให้กับตัว data frame นะคะ อันนั้นก็คือวิธีการ ที่เราจะทำได้ในรูปแบบแรกนะคะ ทีนี้เราจะ มา ทำการกำหนดนะคะ แบบ ใช้ list เพื่อที่จะ assign เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี list นะคะ list อันแรกนะคะก็คือจะเก็บตัวชื่อ การประกาศ list ของ Python นะคะก็ใช้สัญลักษณ์ ก้ามปูนะคะ ตามด้วย ข้อมูลก็คือสมาชิกนะคะ โจอี้ ปีเตอร์ ทีนี้ข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยนะคะ อันไหนที่มันเป็น string string ก็คือข้อความนะคะ เราต้องใส่เครื่องหมาย single quote นะคะ หรือเราอาจจะใช้ เราต้องใส่ double quote หรือว่าเราจะใช้ single quote ก็ได้ นะถ้าเป็น single quote ก็เป็นแบบนี้ มันก็ใช้ได้ทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้น list อันแรกเนี่ยเก็บชื่อนะคะ list อันที่2นะคะเราก็จะเก็บอายุก็คือ 25 แล้วก็ 22 นะคะ เสร็จแล้วเราจะ เอา list ทั้งสองเนี่ย ไปตั้งเป็นคอลัมน์นะคะ ก็คือเอาไปใส่ในแต่ละคอลัมน์นะของ Data Frame เราก็ใช้คำสั่งอ้างอิง Data Frame เราจะใส่นะเราจะใส่คอลัมน์นะเราระบุชื่อลงไป คอลัมน์ name นะคะ ให้มีค่าเท่ากับ list 1นะคะ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี้ยก็จะไปอยู่เป็นคอลัมน์ name นะคะ แล้วก็ age นะ ก็ให้มีค่าเท่ากับ list 2นะคะ นั่นเองนะคะ นี้เราก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ ทีนี้การแสดงผลนะคะ ของ Dataframe นะเรา อาจจะใช้คำสั่ง print นะคะ print df นะคะ แต่ว่า คือถ้ามันอยู่คนละเซลล์อย่างเงี้ยนะเราจะต้องรันเซลล์ ด้านบนก่อนนะแล้วค่อยไปใช้คำสั่ง print df ด้านล่าง หรือเราจะย้ายมาอยู่ในเซลล์เดียวกันก็ได้มันก็จะทำงานทีเดียว นะอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคนะของการเขียนโปรแกรม เขาบอกว่า no module panda นะคะ เมื่อไหร่ที่ถูกฟ้องว่า no module name นะให้รู้ไว้เลยว่า ยังไม่มีโมดูลนั้นนะขึ้นมา นั่นหมายความว่าเราต้องไป install นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปที่ตัว command นะคะ แล้วก็ ทำการ install นะคะ เนื่องจากเครื่องนี้มีการติดตั้ง pip ไว้เรียบร้อยนะเราก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง pip นะ panda นะนี้ pip install panda ก็คือการ install panda นะคะ อย่างบางเครื่องเนี้ยจะเป็น pip อาจจะเป็น command ที่เขียนด้วย pip 3นะ pip 3อะไรพวกเนี้ยนะก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา install pip แบบไหนนะคะ ใช้ pip เฉยๆหรือว่าเป็น pip 3นะคะ เพราะฉะนั้นตัว แพ็กเกจนะคะ Panda ลงไปนะแล้วจะเห็นว่าเวลาเราติดตั้งแพ็กเกจหนึ่งๆเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีแพ็กเกจอื่นๆที่ ถูกติดตั้งตามไปด้วยนะเช่น numpy นะคะ pytz tz data นะคือในการทำงานของพวกแพ็กเกจเหล่านี้บางที มันใช้โค้ดนะที่มีการเกี่ยวข้องกันนะก็จำเป็นที่จะต้องติดตั้งทั้งหมดนั่นเอง นะคะ อันนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากลับมาที่ Jupyter ของเรานะแล้วก็รันใหม่ เมื่อรันใหม่นะจะเห็นว่าดอกจันกำลังทำงานนะคะ Had no attribute data frame เขียนผิดนะคะ data frame ต้องไม่มี s นะคะ ก็รันใหม่นะคะ ก็ได้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเราทำการสร้าง Dataframe เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ข้อมูลมา 2 แถวนะคะแล้วก็มี 2 คอลัมน์นะคอลัมน์อ้างอิงก็คือ name กับ age นั่นเองนะคะ ทีนี้ในการ อ้างอิงนะตัว คอลัมน์ต่างๆนะสมมติว่าเราอยากจะอ้างอิงโจอี้นะคะ โจอี้นี่อยู่ในแถวที่0นะแล้วก็คอลัมน์ name นะคะ เพราะฉะนั้น ตัวการทำงานกับ Data Frame เนี่ยเขาก็จะมีคำสั่งนะคะ ให้เราใช้งานนะอย่างเช่นคำสั่ง location นะคะ df.loc นะคะ ก็คือคำสั่ง location แล้วก็ตามไปด้วย ตัว index ที่อ้างอิง เช่น location ที่ 0 ก็คือเราอ้างอิงแถวที่0นะก็คือแถวแรกนั่นเอง แล้วก็ตามมาด้วยชื่อคอลัมน์นะคะก็คือ name นะคะ ถ้าเราเขียนคำสั่งอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ได้มีตัวแปรมารับค่าทางด้านซ้ายมือ อันนี้ก็จะ ก็เป็นการเขียนเพื่อที่จะดูค่าเฉยๆนะคะ แต่ในการเขียนโปรแกรมเนี่ย มันควรจะมีตัวแปรมารับค่า อันนี้ก็เราก็จะได้ชื่อก็คือโจอี้นะคะ หรือเราอยากจะอ้างอิงนะด้วยอายุนะคะ df location นะคะ0นะคะแล้วก็ ใส่ชื่อคอลัมน์ก็คือ age เข้าไป เราก็จะ ทราบนะว่า เป็น อายุเนี่ยมีอายุ 25 นะคะ ทีนี้จะสังเกตเห็นนะว่า Data Frame เนี่ยมันมีการเรียกใช้ NumPy นะคะ NumPy ก็จะบอกว่า 25 เนี่ยก็คือ integer นะ integer อันนี้ก็คือ integer ที่ใช้ 16 บิต64 บิตในการทำงานนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆคือ data type 11เนี่ยมันมีการออกแบบนะคะว่าจะใช้กี่บิตในการประมวลผลนะอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ย ประมวลผลที่ 64 บิตนะคะ เพราะนั้น int 64 บิตก็ทำงานนะที่เครื่อง 64 บิตได้นะคะก็ได้ผลลัพธ์เป็น เลข 25 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆของการเข้าถึงข้อมูลนะคะ ใน Data Frame ซูมหน้าจอให้ดูใหญ่ขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะทำอะไรได้บ้างกับ Data Frame นะคะ สมมติว่าเราอยากจะได้ ชื่อทั้งหมดนะคะ ออกมานะคะ การที่เราจะได้ชื่อทั้งหมดออกมานะคะก็คือ เราอยากต้องการชุดนี้ออกมาเนี่ยนะคะ ผลลัพธ์ที่มันจะได้เนี่ยก็คือ list นั่นเองนะมันต้องเป็น list เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ตัวแปรนะมารับนะคะ จะตั้งชื่อตัวแปรเป็นอะไรก็ได้นะอย่างเช่นเป็น name อย่างเงี้ยนะคะ แต่ท้ายที่สุดมันก็คือ list นะคะ เช่นเอา name ขึ้นมานะคะ เราก็จะได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะพิมพ์ดูนะคะว่า name มีค่าเป็นอะไร นะคะเราก็จะเห็นนะคะ เป็นโจอี้เป็นปีเตอร์นั่นเองนะคะ หรือถ้าจะเอาอายุนะคะ ตัวแปร list ตัวแปร age ก็จะเป็น list โดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราทำการพิมพ์ผลลัพธ์ออกมาดูนะก็จะได้ข้อมูลนะคะ ถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชื่อของคอลัมน์นะคะ อย่างเช่นเราอยากจะแก้ไขชื่อนะคะตรงเนี้ยนะคะ เปลี่ยนไปเป็น first name นะ อันนี้เปลี่ยนไปเป็น year นะคะ ตัวชื่อคอลัมน์ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะของ Dataframe นะคะ เมื่อกี้เผอิญทำไปแล้วนะคะจริงๆ command ก็คือประมาณนี้นะคะ df.column นะคะ เราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น first name นะ แล้วก็เปลี่ยน age เนี่ยเป็น year นะคะ พอพิมพ์ผลลัพธ์ใหม่นะคะเราก็จะได้ ตาราง data frame ชุดใหม่นะคะ ก็คือคอลัมน์มันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าแต่ละคำสั่งเนี่ยนะคะเรา การทำงานนี้ก็ต้องยึดตัวคอลัมน์นะคะ ส่วนใหญ่จะยึดคอลัมน์นะคะ สมมติว่าเราอยากจะอัปเดตค่านะจากอายุ 25 ไปเป็น 30 นะคะ ตรงนี้เราจะต้อง ไปอ้างอิงโดยใช้ location และนะคะเปลี่ยน ตัว อายุนะคะของโจอี้ให้เป็น 30 นะคะ เราก็ต้องอ้างอิงนะข้อมูลด้วยการใช้แถวนะคะ แล้วก็ต้องระบุด้วยคอลัมน์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น df.loc นะคะ ก็ตามด้วยแถวแถวก็คือ 0 นะคะ คอลัมน์คอลัมน์ก็คือ year นะคะแต่เราจะเซตให้มันมีค่าเท่ากับ 30 นะเราก็ต้องเอาค่าที่ต้องการ นะที่จะ assign ให้นะมาอยู่ทางด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เพราะนั้นนะคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงข้อมูลขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งนะคะของการ อัปเดตนะข้อมูลนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มคอลัมน์นะคะ เข้าไปนะใน Dataframe นี้ อย่างเช่นมันมี first name แล้วเราอยากจะให้มี last name นะคะ เราก็ต้อง กำหนดนะคะ ก็ทำคล้ายๆกับแบบแรกนะคะก็คือกำหนด list ขึ้นมานะคะ สมมติตั้งชื่อว่า list 3นะ list 3เนี้ยก็จะเก็บ นามสกุลนะคะ อย่างเช่นมีนามสกุล Brown นามสกุล Smith นะคะ มันมีอยู่2คนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้อง assign นะคะ คอลัมน์ใหม่ให้กับ data frame นั่นก็คือ last name นะจะเท่ากับ list 3 แล้วเราก็ดูผลลัพธ์นะคะ ก็จะได้ข้อมูลเพิ่มขึ้น นะคะ ทีนี้เรามาลองทำการ บวกลบคูณหารนะกับ คอลัมน์นะในบางคอลัมน์ ซึ่งคอลัมน์ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็จะมี year เท่านั้นที่จะเอาไปบวกลบคูณหารได้นะคะเพราะมันเป็น integer นะคะ การเขียนคำสั่งนะคะสมมติว่าเรา อยากที่จะ บวกลบคูณหาร year โดยเพิ่มอายุเข้าไป นะแต่เมื่อเพิ่มแล้วนะเราอยากที่จะเก็บผลลัพธ์ไว้ในตัวแปรอื่นนะ เราก็อาจจะประกาศตัวแปรขึ้นมา year plus 5 สมมติว่า year plus 5นะเป็นตัวแปรนะ ตัวแปรนี้นะ เราต้องการที่จะบวก ค่าให้กับคอลัมน์ df นะคะ บวก5นะเพิ่มไป5นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น df year นะคะ แล้วก็บวก 5 เพราะนั้นคำสั่งนะ df year บวก5เนี่ยนะมันจะถูกทำแต่ละแถวเลย นะแต่ว่าผลลัพธ์มันจะถูกเก็บไว้ในตัวแปร year plus 5นะซึ่งจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตาราง data frame แต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวแปร year plus 5นี่ก็จะเป็น list นั่นเองนะคะ เพราะนั้นเราก็รันคำสั่งนะเสร็จแล้ว เราดูผลลัพธ์นะคะของ year plus 5เนี่ยนะ ได้เป็นอะไรนะคะ ก็จะเห็นนะว่า อายุก็จะเป็น 30 ไปเป็น 35นะ22บวก5ก็เป็น 27 นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวแปร year plus 5ก็เป็น list ตัวหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะทำการบวกแล้วเราให้มีผล ไปที่ Dataframe โดยตรงนะคะอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนคำสั่งนะคะคำสั่งที่เราจะใช้นะก็คือก็ต้องอัปเดตตัวมันเองนะก็คือ df year นะคะ df year ก็จะเท่ากับ df year บวก 5 นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะตารางตัวเองนะคะเพราะนั้นนะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็จะถูกเปลี่ยนไปนะคะอันนี้ก็คือวิธีการอัปเดตข้อมูลนะคะทีนี้การอ้างอิงข้อมูลจาก Dataframe สมมติว่าเราอาจจะมีแบบเราอยากจะได้ข้อมูลของแถวนี้แถวเดียวนะแถวปีเตอร์แถวเดียวนะคะเราก็อ้างโดยระบุนะ location ก็คือ subscript 1 เท่านั้นเองนะแต่ที่นี้แถวแถวเดียวเนี่ยมันก็จะได้ข้อมูล 3 ส่วนนะคะเพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องควรที่จะใช้ตัวแปรนะเข้ามารับนะคะก็ลองใช้นะ person เท่ากับ df loc 1นะคะเสร็จแล้วก็ run นะคะแล้วก็ดูผลลัพธ์นะคะซิว่า person เนี่ยนะจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะว่า person เนี่ยนะมันก็จะเก็บข้อมูล การ report ผลแบบนี้นะคะก็ประมาณว่าถ้าอยากจะรู้ถ้าอยากจะกำหนดค่า key นะคือ first name ก็จะได้ค่า Peter นะคะถ้าระบุค่า key คือ year ก็จะได้เลข 27 นะคะหรือระบุ last name ก็ได้ Smith เพราะนั้นเราลองสั่งนะคะโดยใช้ key เหล่านี้นะคะในการเข้าถึงนะก็คือ person first name จะได้ Peter นะคะเพราะฉะนั้นค่าอื่นๆเราก็เข้าถึงในลักษณะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวแปรตรงนี้นะคะตัวแปร person เนี่ยจริงๆมันก็คือมันก็จะได้ข้อมูลของแถวเนี้ยซึ่งแต่ละแถวจะถูกอ้างอิงด้วยค่า key นะซึ่ง key นั้นเนี่ยก็คือชื่อของคอลัมน์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นทำงานกับ Data Type ทำงานกับตัวข้อมูลใน Data Frame นะก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องของ list นะเรื่องของการอ้างอิงนะคะข้อมูลใน list นะตามลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากที่จะ คือคำสั่งมันก็สามารถใช้ได้หลากหลายนะ อย่างเช่น LOC เนี่ย อ้างอิงคือใช้ subscript 1นะ มันก็จะได้แถวนี้มา แต่ถ้าเราอยากจะได้ทุกๆแถวนะ ก็คือตั้งแต่แถวแรกเลยนะคะ วิธีการก็คือ เขียน all person นะ ก็จะเท่ากับ df นะ แล้วก็ dot loc การกำหนดนะ ตรงนี้ ก็คือเราต้องการนะ ข้อมูลนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ จนกระทั่งถึง 2 นะ 2 อันนี้ก็คือมันจะลบออกไป 1 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นการดึงข้อมูลนะแถวที่ 0 มาถึงแถวที่ 1 นะ เพราะฉะนั้นนะเรา list ดูผลลัพธ์ เราก็จะเห็นนะว่ามันก็ได้มาทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นในการกำหนดคำสั่งในภาษา Python นะ LOC แล้วก็ใช้เครื่องหมายโคลอนตรงเนี้ย มันคือการทำงานกับบางส่วนของ Dataframe นะ เพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้ก็คือทำงานกับ แถวแรกสุด ซึ่งก็คืออ้างอิงด้วย subscript 0 ไปจนกระทั่งถึง2ลบ1นะ ก็คือแถวที่อ้างอิงด้วย subscript 1 นะคะ ถ้าสมมติเราอยากที่จะเพิ่มค่าข้อมูลนะเข้าสู่ Dataframe นะ เพิ่มเป็นของคนที่ 3 นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการกำหนดนะคะ ข้อมูลเข้า คนที่ 3 นะที่เราจะ add เข้านะ เราก็อาจจะใช้คำสั่งนะ location นะ แล้วก็กำหนด subscript นะก็คือ subscript ที่ 2 นะ แล้วก็ระบุตัว คอลัมน์นะคะ เช่น first name นะเท่ากับ Tony นะ แล้วก็ field อื่นๆนะคะ last name Tony Jaa แล้วก็ year อายุ 45 นะ อันนี้ก็เป็นการกำหนดนะข้อมูลของคนที่3นะซึ่งมันจะเข้าไปในแถวที่อ้างอิงด้วย index หมายเลข2นะแล้วก็เข้าไปเก็บข้อมูลในแต่ละคอลัมน์นั่นเองนะคะ สั่งรันแล้วก็ดูผลลัพธ์นะคะ ปรากฏว่านะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือบางครั้งก็อาจจะทำอะไรผิดพลาดนะแต่ว่า ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ เรา คือมันก็เป็นประโยชน์ในการแก้ไขนะแล้วจะเห็นว่านะ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม field ผิดไปเนี่ยมันกลายเป็นเกิดการสร้าง field เพิ่มนะสร้างคอลัมน์เพิ่มนั่นเอง นะ อย่างเช่นป้อน first name เนี่ยแต่ว่าเขียนผิดนะคะ มันก็กลายเป็นการสร้างคอลัมน์เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แก้ไขป้อนใหม่นะคะ ก็จะถูกต้องแต่ทีนี้ไอ้ที่เกินมาครั้งแรกเนี่ย มันยังอยู่ในหน่วยความจำนะคะ เราก็จะทำการลบมันทิ้งนะเพราะว่าเราทำผิด บางครั้งก็อาจจะต้องไปเปิดหาคำสั่งนะคะถ้าเราจำไม่ได้นะก็ไปที่ ตัวเว็บไซต์นะที่ให้ข้อมูลของ Panda เขาก็จะมี คำสั่งต่างๆนะให้เราได้ศึกษานะคะ ที่เราอยากที่จะ drop frame นะคะ เราก็ต้องใช้คำสั่ง drop นะแล้วก็ต้องระบุด้วยคอลัมน์นะคะ ทีนี้ด้านล่างของแต่ละเรื่องเนี้ยก็จะมีตัวอย่างในการใช้งานนะเราก็มาดู ที่นี่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่างตัวอย่างเราอยากจะ drop คอลัมน์ออกไปนะเราก็จะใช้ ตัวอย่างคำสั่งนะอย่างนี้ไปทำงานแทนนะคะ เพราะนั้นนะก็เขียนคำสั่ง df drop นะ drop อะไร drop column คอลัมน์ที่ต้องการ drop นะคะก็ต้องถูกกำหนดอยู่ในเป็น list นะคะ ซึ่งมันมีอันเดียวที่เราอยากจะ drop firtname นะคะเมื่อ drop แล้วเราก็จะเหลือเฉพาะคอลัมน์ที่เหลืออยู่นะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งในการจัดการกับ Dataframe